House of Car สวัสดีค่ะ วันนี้มิวจะมาแนะนำรถ Ford Mustang สองจุดสาม EcoBoost คันนี้นะคะ เป็นรถสีน้ำเงินสวยงามมากเลยค่ะ ตัดกับล้อแม็กสีดำแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะมองมุมไหนนะคะ ก็สวยเท่ทุกมุมเลยค่ะ เป็นรถปี สองพันสิบหก นะคะ ราคาอยู่ที่ สองจุดห้าเก้า ล้านบาทเท่านั้นค่ะ กุญแจจะเป็นแบบรีโมทนะคะ มีปุ่มล็อกและปุ่มปลดล็อก แล้วก็มีปุ่มเปิดฝากระโปรงหลังนะคะ กดสองครั้งก็เปิดฝากระโปรงหลังได้เลยค่ะ ภายในข้างหลังกว้างมากเลยนะคะ สามารถเก็บของได้เยอะเลยค่ะ เราไปชมข้างในกันเลยนะคะ ตรงขอบประตูนะคะ จะมีไฟโลโก้ Mustang อยู่นะคะ เบาะจะเป็นเบาะหนังนะคะ สีครีมตัดกับสีดำค่ะ ด้านหลังก็นั่งได้สองคนนะคะ ส่วนคอนโซลก็จะเป็นสีดำตัดกับสีบรอนซ์เงินนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ พวงมาลัยจะเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ มีปุ่มให้เลือกเยอะแยะเลยค่ะ สามารถอำนวยสะดวกเวลาขับขี่ได้เยอะเลยนะคะ ตรงประตูนะคะก็จะมีปุ่มล็อกปลดล็อกรถ แล้วก็ปุ่มปรับกระจกมองข้างนะคะ หน้าจอจะเป็นไฟสีฟ้านะคะ สวยงามมากค่ะ ด้านซ้ายมือหลังพวงมาลัยก็จะเป็นปุ่มปรับไฟนะคะ ส่วนด้านขวาก็จะเป็นปุ่มปรับน้ำฝนค่ะ ตรงกลางก็จะมีจอ มีปุ่มปรับแอร์นะคะ แล้วก็ปุ่มปรับเครื่องเสียงค่ะ คอนโซลกลางก็จะมีที่วางแก้วน้ำนะคะ แล้วก็มีช่องเก็บของค่ะ สามารถเก็บของได้เยอะเลย มีช่องเสียบสาย ยู เอส บี ให้ด้วยนะคะ ลิ้นชักฝั่งคนนั่งก็สามารถเก็บของได้เยอะค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้า Ford Mustang คันนี้ สวยงามมากเลยใช่ไหมคะ ใครอยากได้รถสวยรถดีราคาเป็นกันเอง สามารถติดต่อมาที่ House of Car Phuket ได้เลยนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ใครอยากได้รถหรูๆ เท่ๆ สวยๆ แบบนี้ไปขับ ติดต่อมาที่ House of Car Phuket ได้เลยนะคะ House of Car ขอบคุณค่ะ